ที่อยู่ในมือเหรอฮะสแลนด้าดริง ทำไมมาร่วมงานกับเขาได้เหรอนี่ไง สองคนนี้แหละลากมดดำมาหลอกจะพาไปกินอาหารเวียดนามข้างตึกแกรมมี่ปรากฏว่าโอ้โหตายแล้วเรามีเจ้ามือเลี้ยงโดยคุณอ้นศรีพันธ์และคุณเอกกี้จะเลี้ยงอาหารเวียดนามเรา เราวิ่งไปกินของฟรีเลยฮะปรากฏว่าไปถึงปุ๊บนางฉีกซองให้เรากินสแลนด้าดริงแล้วบอกเฮ้ยพี่น้ำอะไรอ่ะทำไมมันสดชื่นจังเลยอ่ะอีกอย่างนึงมันอร่อยมากพี่เอกบอกเออแกมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ฉันหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาดิวพรีเซนเตอร์กันง่ายอย่างนี้เหรอพี่เอกทันทีทันทีทันใดตอบตกลงปุ๊บก็โอนเงินให้ปั๊บเลย จะรีบโอนเงินมาทำไมอ่ะก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวแกไม่ยอมถ่ายให้ฉันผ่านไปสี่ห้าเดือนฮะ พี่ จ่ายเงินมาดำไว้ไม่จะทำอะไรเลยนางบอกว่าไงรู้ป่ะมันยังไม่ดีที่สุดเขาบอกว่าเนี่ยไอ้สแลนด้าดริงของเขาเนี่ยจะต้องมีวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ วิตามินบี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญน้ำตาลต้องศูนย์เปอร์เซ็นต์ บ้าไปแล้วแล้วเมื่อไหร่จะได้ถ่ายสัญญาจะหมดแล้วโอ้โหในใจเราคงคิดว่า ยังไงเราก็ได้เงินฟรีๆแล้วล่ะเพราะว่าอีกแป๊บเดียวสัญญาคงจะหมดแล้ว ปรากฏเดือนสิงหาคมนางบอกเฮ้ยเสร็จหมดทุกอย่างแล้วรับรองว่าดีที่สุดลดที่สุดกินแล้วจะสดชื่นกินแล้วคุณจะแบบกระปรี้กระเปร่ากินแล้วคุณจะสามารถออกกำลังกายได้เยอะกินแล้วมันจะช่วย burn ทั้งหมดนี้อยู่ในสแลนด้าดริงฮะ ไม่เชื่อเหรอ ลองดูอยากซื้อเหรอตัวแทนจำหน่ายหรือคุณอยากจะเป็นหนึ่งในตัวแทนจำหน่ายมากันเลยฮะ แอท พี ห้าเก้า ที เอช ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วแน่นอนมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราฮะ